สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแชร์นะครับในส่วนของการค้นหานะครับแขกผู้เข้าพักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขกโปรไฟล์หรือว่าแขก History นะครับ ก็สามารถทำได้ง่าย ๆนะครับในระบบ HotelTime ของเรานะครับ User นะครับสามารถค้นหานะครับแขกผู้เข้าพักหรือว่าประวัติของแขกผู้เข้าพักได้นะครับ โดยไปที่ Profile นะครับ กด Individual นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะขึ้นหน้า Profile ขึ้นมานะครับ แนะนำนะครับ User สามารถค้นหานะครับ โดยใส่ last name นะครับ อย่างน้อย สาม ตัวอักษรนะครับ หลังจากนั้นนะครับกดไฟล์ได้เลยนะครับ ก็จะมีรายชื่อของแขกท่านนั้นขึ้นมานะครับ ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนามสกุลจะเป็นในส่วนของสีน้ำเงินนะครับ แสดงว่ามันจะมี hyperlink ที่สามารถคลิกไปต่อได้นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะโชว์ขึ้นมานะครับในส่วนของหน้า individual detail นะครับ หน้านี้นะครับก็จะโชว์ในส่วนของข้อมูลแขกท่านนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลนะครับ เพศนะครับ ที่อยู่นะครับ วันเกิดนะครับ รวมถึงช่องทางการติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล address นะครับ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมาด้วยนะครับ รวมถึงโน้ตนะครับ additional note ต่างๆนะครับ ถ้าเกิดมีการใส่ไว้นะครับ ว่าแขกท่านนี้ชอบอะไรไม่ชอบอะไรแพ้อะไร ก็จะโชว์ขึ้นมาตรงหน้านี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทั้งนี้นะครับสามารถอัปโหลดเป็นรูปของแขกท่านนี้ได้ด้วยนะครับ เอาละครับ แต่ว่าหนึ่งอย่างนะครับที่อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับการอัปเดตข้อมูลแขกนะครับ ทาง HotelTime จะไม่แนะนำนะครับให้ User แนะนำอัปเดตนะครับ หรือว่าใส่นะครับ Title of front ไม่ว่าจะเป็น Mister Missus Miss นะครับ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีผลกับการค้นหาชื่อแขกนะครับทำให้เกิดการยุ่งยากขึ้นนะครับอ่าครับเราเราจะไปต่อกันเลยนะครับ ตรง Guest History นะครับ เราจะไปดูว่าที่นั่นจะแสดงข้อมูลอะไรให้เราบ้างนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรามาตรงนี้นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของ reservation ต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ ที่มีการจองมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น direct booking นะครับ หรือว่าจองมาผ่าน company หรือว่าบริษัทนะครับ ถ้าเกิดมีชื่อแขกท่านนี้อยู่ภายใต้ booking นะครับ ก็จะแสดงขึ้นมานะครับ แล้วก็รวมถึงจะเป็น day use ด้วยนะครับนะครับ ในส่วนของข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็จะแสดงรายละเอียดค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัน arrival departure นะครับจำนวนกี่คืนอยู่ห้องไหนนะครับ แล้วก็ค่าห้องนะครับ room type นะครับ เป็น room type ไหนที่จองเข้ามานะครับ โอเค นะครับ แต่ว่าถ้าเกิด user นะครับต้องการจะดูรายละเอียดที่ลึกขึ้นไปนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะแสดงข้อมูล reservation นะครับ ขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่าใช้จ่ายค่าห้องนะครับ ที่มีการชำระเกิดขึ้นนะครับ รวมถึงกิจกรรมค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ที่เกิดขึ้นในการเข้าพักครั้งนั้นนะครับ ก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับ ถัดไปนะครับจะเป็น history นะครับ ตรงนี้นะครับจะแสดงขึ้นมานะครับ ข้อมูลนะครับ จะแสดงเป็นในเชิงของสถิติหรือว่ากราฟนั่นเองนะครับ ข้อมูลอาจจะคล้ายๆกับ Guest History นะครับ แต่มันก็จะมีความแตกต่างกันบางประการนะครับ โอเค ครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือตรง history ตัวนี้นะครับ จะไม่แสดงนะครับในส่วนของ booking นะครับ ที่จองผ่าน company นะครับ จะแสดงเฉพาะ booking ที่จอง direct ผ่านแขกท่านนั้นมานะครับ โอเค ก็สามารถเลือก adapt ได้นะครับ สอง report ตัวนี้นะครับ แล้วแต่ว่าเราอยาก user อยากจะมองเห็นอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ถัดไปจะเป็นในส่วนของ forecast นะครับ forecast นะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงนะครับ เป็น generate ข้อมูลเป็นเดือนนะครับ เราสามารถดูอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็สามารถดูทั้งอดีต ปัจจุบัน และก็อนาคต ว่าแขกท่านนี้มีการทำจอง booking เข้ามากับเราในอนาคตอีกไหมนะครับ ก็สามารถดูตรงคอลัมน์เช็คอินนะครับ ที่ผ่านมาแล้วเดือน January มีทั้งหมด สาม booking นะครับ สอง booking นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของอนาคตนะครับ ก็จะมี August September ก็จะเป็นเดือนละ หนึ่ง booking นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เราจะได้มีการรู้ล่วงหน้านะครับ ว่าเราสามารถไปเช็คได้นะครับ ก็จะมีประโยชน์เกี่ยวในส่วนของ front office แล้วก็ reservation นะครับ ในการทำ assign ห้องหรือว่าดูแล take care แขกท่านนี้นะครับ welcome back นะครับ โอเค ถัดจาก forecast นะครับ จะเป็นในส่วนของ communication นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะแสดงในส่วนของข้อมูลนะครับ เป็นช่องทางการ communicate นะครับ ระหว่างทีมนะครับ หรือว่าระหว่าง department นะครับ ก็สามารถใส่ข้อมูลไว้ได้นะครับไม่แล้วก็สามารถมา follow up ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าทาง user นะครับ หรือว่าทางโรงแรมนะครับ มีจุดประสงค์จะใช้ adapt ไปในทิศทางไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นนะครับ สามารถใส่ได้ว่าแขกท่านนี้นะครับ มีการส่งพัสดุเข้ามาที่โรงแรมก่อนที่จะมาเช็คอินนะครับ เราก็สามารถใส่ตรงนี้ได้ heading tag ว่าเออมีการส่งมานะครับพัสดุนะครับ ของแขกท่านนี้นะครับ มาถึงวันไหนนะครับ และแขกเช็คอินวันไหน ชื่อ booking อะไร reservation number อะไร แล้วก็ following up date ก็อาจจะใส่ในส่วนของวันเช็คอินนะครับ ก็ แล้วแต่ว่าจะประยุกต์อย่างไรนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ